เพราะดูในแบบแล้วไม่มี ไม่มีโครงการสะพานที่จะข้ามบ่อข้ามคลองไปถึงทางรถไฟนะครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวกำลังเปิดรูปดูพร้อมกันนะครับพี่ชื่ออะไรนะครับขอขอชื่อนิดนึงฮะ
ครับ ผมชื่อปรีชานาคปรกครับ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวให้น้องเปิดดูกันนะว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนเนาะถ้าขาดก็จะได้เติมหรือหรือมีอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่ชัดนะอ่ะดูกัน
ซึ่งสะพานมันจะต้องข้ามบ่อมาด้วย นี่มันมีถนนเลียบบ่อถนนหมู่บ้านนะ แล้วอยากจะทราบว่ามันจะรอดได้ได้ไง
อ๋อถนนเลียบบ่อ วางแนวเหนือใต้นี่นะ
ท่าไข่นะครับ ไอ้ตรงวง
ถนนไปกลับนะครับท่านเว้นช่องกลางอยู่เท่าไหร่
อ่าอ่า ครับ อ่ะโอเคนะทางวิศวกรตอบนะก็คือในช่วงเปิดโครงการครั้งแรกเนาะเราทำหกเลนนะจะมีจุดกึ่งอะไรว่า ตรงกลางที่แบ่งเนี่ยเก้าเมตรนะครับแต่เมื่อขยายเต็มสิบสองเลนแล้วเนี่ยจะไม่เหลือจุดจุดแบ่งตรงกลางนะก็จะขยายเป็นเลนทั้งหมดครบสิบสองเลนครับอ่ะเจอเลยฮะ
ตรงนี้นะครับคือประเด็นที่ผมแย้งมาตลอดนะครับว่าท่านควรจะสร้างชิดกัน
ครับ ครับ
ท่านดูมอเตอร์เวย์นะครับสายเจ็ดเนี่ยตรงกลางมันเหลือเท่าไหร่ มันไม่ใช่เก้าเมตรนะครับมันติดกันมันเมตรกว่าเอง ผมกำลังจะบอกท่านว่าท่านไปบางคลานะครับตอนนี้ก่อสร้าง สบายใจไหมครับ ท่าน สร้างแล้วก็ทำลายท่านก็ไปปลูกต้นไม้เก้าเมตรปลูกต้นไม้สองด้าน พอต่อมาเจริญท่านตัดต้นไม้ทิ้งไปหมด แล้วเวลาก่อสร้างสองด้านขยายออกไปสองด้าน การจราจรจราจรนะครับ ท่านดูจากสุวินทวงศ์เป็นหลัก เรียนรู้จากความผิดพลาด นะสุวินทวงศ์เนี่ยสร้างกี่ครั้งแล้ว จากสอง สองสามสี่นะแล้วสุวินทวงศ์เนี่ย มันก็มีแค่สี่ นะแต่ท่านไป ขยายตรงกลางให้มากๆเนี่ยไม่มีประโยชน์ แล้วท่านต้องทราบด้วยว่า ตอนนี้ ทางผมเนี่ยแจ็คพอต ผมคุยเจ้าที่บอกว่าเผื่อไว้ ไม่เอาหกสิบจะเอาเจ็ดสิบ แต่ตรงสตาร์ไลท์ท่านยังหกสิบ นะ แล้วทางหลวงชนบทกำลังจะสร้างที่กมเจ็ดสิบสี่ นะ แต่จะทางบางค้าเหมือนกัน ปิดช่องจราจรเต็มที่ของเขา ไม่ผมไม่เห็นจำเป็นที่ท่านต้องไปเผื่อ นะอยากให้ลดลงแล้วบางจุดท่าน
ทางหลวงชนบทไม่มี มีแต่ทางหลวงแผ่นดิน
ไม่ใช่เจ็ดสิบนะครับแปดสิบ
ใช่ไหม
แล้วท่านไปสร้างลูปโอ้โห ยังกับทางเข้าไอ้สุวรรณภูมินะ ใครอยู่ตรงนั้นก็ขอประทานโทษปวยครับ โดนหมดเป็นสิบสิบไร่นะเห็นใจเจ้าของที่เขาไม่ใช่ผมนะครับแต่ผมเห็นใจเขา ทำ
นะครับช่วงช่วงแรกเนี่ยก็จะแสดงโดยภาพนี้ในส่วนของ เขตทาง เจ็ดสิบ เมตรนะครับที่ท่านเห็นว่าเว้นเนี่ยใช่ครับช่วงแรกนะครับก็ตรงกลางก็จะเป็นเกาะกลางเขาเรียกแบบร่องน้ำนะครับแต่อนาคตเนี่ยคือเฟสที่สองนะครับถ้ามีการจราจรมากขึ้นนะครับ ก็จะต้องถูกขยายนะครับไอ้ตรงเกาะกลางที่กว้างๆเมื่อกี้นะครับต้องถูกขยายนะครับกลายเป็นผิวจราจรนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมนะครับเฟสหนึ่งมีอยู่หกช่องนะครับเฟสที่สองจะทำเต็มพื้นที่เลยครับก็เป็นสิบช่องจราจรนะครับมีช่องทางหลักนะครับแล้วก็มีช่องทางขนานทั้งสองฝั่งตรงกลางนะครับก็จะ ช่องจราจรก็จะมาชิดกันมากขึ้นนะครับก็จะเหลือพื้นที่นิดนึงนะครับเพื่อไว้ตั้งเสาไฟส่องสว่างครับเราใช้เฟสที่สองเนี่ยเต็มพื้นที่เลยครับผมครับ
ท่านครับคิดจากด้านในออกไปได้ไหมครับ คิดจากตรงนี้เอาแบบตรงนี้ออกมาสามช่อง ได้ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหารือกับกรมแล้วกันเพราะมันมีวิธีการก่อสร้างมันทำได้หลายวิธีฮะเราดูว่าแบบแบบไหนแล้วกันแต่ว่าแบบว่า
ผมกลัวว่ามันจะต้องเกิด มันจะเกิดปัญหาจราจรจราจรนะอย่างที่ท่านบางคาบอกเนี่ยท่านลองเดินทางดูครับ มัน เหลือเลนเดียวอ่ะนะ